สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Hitaro Gamer วันนี้เกมที่เราจะเล่นไปด้วยกันก็คือเกม Cookie Run Kingdom นะครับผม เกมนี้บู๊ก็ได้สร้างเมืองก็ดีนะครับ ซึ่งเกมนี้ออกแบบเป็น 2 ระบบก็คือ แบบระบบปราสาท แล้วก็แบบผจญภัยนะครับผม โดยบทปราสาทนี้ก็ที่เห็นนะครับ ก็จะมีการให้สร้างบ้านสร้างเมือง สร้างสิ่งปลูกสร้างต่างๆนะครับผม เพื่อเป็นการผลิตวัตถุดิบนั้นขึ้นมา ส่วนตัวละครนะครับผม ก็จะแบ่งเป็น 7 สายด้วยกันนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็เพิ่งเริ่มเล่นเข้ามา 7 สายที่ว่านั้นก็มีได้แก่สายป้องกัน สายจู่โจม สายซุ่มโจมตี สายโจมตีระยะไกล สายเวทมนต์ สาย support แล้วก็สายรักษาครับผม โดยจะแบ่งเป็น3ระดับด้วยกันนะครับ ก็คือระดับธรรมดา ระดับ rare ระดับ epic นะครับผม ซึ่งของผมเองเพิ่งเริ่มเล่นก็จะมีแจกตัวนี้มาก่อนครับ
넉 넉 히 있 다간 한순간 에 알지?
คุกกี้รสซอสพริก ซึ่งเป็น epic มาตัวหนึ่ง
새 로운 백 성 이 날 기다리는구나.
ส่วนตัวอื่นก็เป็น item rare นี่ครับด้านซ้ายจะบอกอยู่ครับว่าเป็นสายอะไรครับ สายรักษาอยู่แนวหลังพวกนี้ครับผม จะมีบอกอยู่
어때요? 노래가
rare ตัวนี้ก็เป็นสาย support แนวหลัง
맘에 드셨나 요? 혼자 있는 거
ครับ อันนี้เป็นคุกกี้รสหวานเป็น
무서 워.
rare ซึ่งตัวละครเราก็สามารถ
왕의 힘을 보여줄게.
up level ได้นะครับผม นี่ครับ มีให้เลือกอัตโนมัติอยู่นะครับ เราก็กดเลือกอัตโนมัติ กด up level ครับ
내 망토가 펄럭이는 걸 봐.
ซึ่งเกมนี้ถ้าเกิดมือถือรุ่นสเปคต่ำจะ lag หน่อยนะครับผมเวลาเล่น เราสามารถกดตั้งค่าได้นะครับผม เราก็เข้าไปที่การตั้งค่าสิ่งแวดล้อมครับ ของผมจะตั้ง frame rate ไว้ที่ 30 frame rate นะครับ effect skill ก็ปิดไว้ แล้วก็เอฟเฟกต์ต่างๆ เรื่องเสียงก็ปิดไว้ก่อนครับผม เพื่อไม่ให้ lag เวลาเราเข้าโหมดต่อสู้นะครับผมเราจะกลับมาที่เมืองของเราครับผม พวกเมืองของเราก็จะมีการให้การผสมต่างๆ พวกขวาน พวกไม้ อันนี้สำหรับคนเริ่มเล่นครั้งแรกก็จะเริ่มค่อยๆไปเรื่อยครับการสร้างเมือง พัฒนาสิ่งปลูกสร้างไปเรื่อยๆนะครับผม เพื่อเราจะมาอัพเลเวลปราสาทกัน โอเคครับ อันนี้ก็เรามาเริ่มเล่นด้วยกันครับผม ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กด Subscribe สั่นกระดิ่งให้ด้วยครับ